มาต่อกันที่แทค ภรัณยูกันบ้างดีกว่าตอนนี้เตรียมที่จะเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงแล้วนะคะบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเห่อลูกซะยิ่งกว่าภรรยาอีกอัพทุกวัน
เย้ อุ๊ย น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เขาโพสต์ลงใน Instagram แทบทุกวัน
Hi Daddy
เนี่ยให้ daddy ทุกวันคุณ
ค่ะ
เรียกว่าคอยอัปเดตพัฒนาการน้องพารันที่ตอนนี้อายุครรภ์ของคุณแม่เนี่ย7 เดือนแล้วนะ
อ๋อใกล้คลอดแล้วอ่ะ
คืออัปเดตแบบใจระทึกแบบทุกวันเลยแล้วมีชื่อลูกแล้วด้วยนะ
ค่ะ อืม
เห่อไม่เห่อก็ไปดูฤกษ์ดูยามเลือกวันคลอดให้กับคุณภรรยาแล้วอ่ะคุณ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นสุดๆแถมยอมลดระดับความเฟี้ยวของตัวเองเพื่อลูกืชายตัวน้อยอีกด้วยจ้า
อ ม
ภรรยาดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ให้เขาพักผ่อนนะฮะแล้วก็กินข้าวนอนแค่นั้นพอครับ แล้วก็งดเล่นเกมบ้างครับผม
อาการแพ้ยังมีอยู่หรือเปล่าครับพี่แทค
ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ ไม่ค่อยมีแล้วครับ
ถ้าถามว่าสองคนนี้ใครเห่อะมากกว่ากันคะ
ส่วนมากผมจะเห่อมากกว่าครับผมตื่นเต้นที่จะได้ดูหน้าเขาครับผม
เห็นเอามาวาดมาแต่งรูปเป็นแบบแต่ละอย่างด้วย
ใช่ครับก็เห่อนิดหน่อยครับเมษาพฤษภามิถุนายนได้ออกแล้วครับ
เราได้มีกำหนดเลิกคลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณไม่สิ้นเดือนพฤษภาก็ต้นเดือนมิถุนาครับ
อันนี้คือดูฤกษ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับกับการคลอด
ดูเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ขนาดชื่อยังตั้งแล้ว
อืม
ฤกษ์ก็ไม่น่าพลาดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ต้องดูแล้วแหละเห่อสุดๆจริงๆ
เห่อจริงนะอัปเดตทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีรูปแท็กมีแต่รูปลูกอยู่ใน
ค่ะ
Instagram
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะได้เห็นหน้าแล้วนะคะยินดีด้วยกับคุณพ่อมือใหม่นะคะ
จ้า